ครับสวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับเราจะไปชมนะครับพระสมเด็จพิมพ์เจดีย์โยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยมี ออกคลิปไปแล้วแต่รอบนี้นะครับเราจะมีพิมพ์นะครับที่เป็นพิมพ์ ต้นแบบนะครับก่อนที่จะมาการสู่การแกะของช่างหลวงนะครับหรือหลวงวิจารณ์ในภายหลังนะครับ เป็นการทำในแม่พิมพ์เดิมนะครับแต่ว่า มีการใช้มวลสารนะครับที่สามารถ ขึ้นรูปพระได้แล้วนะครับอย่างสวยงามเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะนะครับน่าจะเป็นช่วงที่ทำในช่วงปี 2408 นะครับต้องบอกว่าพระสมเด็จมีการสร้างมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ ตลอดรอบปีที่ผ่านมานะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ต่างๆนานานะครับเข้ามาใน ช่องนะครับซึ่งผมนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าไม่ได้กดตอบขอบพระคุณอะไรเงี้ยต้องขอขอบพระคุณรวบยอดนะครับ ในคลิปรายการเลยนะครับโดยส่วนใหญ่ผมจะเข้าไปกด ไลค์เอาไว้ นะครับของทุกท่านนะครับหรือซึ่ง บางท่านนะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีหลายคำถามที่ผมเคยออกคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับต้องบอกว่าในการดำเนินการนะครับในการ ให้ความรู้นะครับในเชิงอนุรักษ์พระสมเด็จเนี่ย ตั้งแต่คลิปที่1มาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเริ่มปูจากพื้นฐานก่อนดูอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ แล้วก็ค่อยนำองค์ความรู้นะครับในเรื่องที่เป็นประวัติจากหนังสือเล่มต่างๆนะครับเอามาอ่านเอามาสรุปซึ่งหลายท่านก็บอกทำไมต้องเอาเล่มนั้นเล่มนี้ผมจะบอกว่า ในการที่เราจะทำนะครับการอนุรักษ์หรือข้อมูลต่างๆเนี่ย มันจะต้องรวบรวมครับชนกันนะครับระหว่างข้อมูลที่เป็นบันทึกเชิงประวัติศาสตร์นะครับทั้งที่ตรงกับพระสมเด็จทั้งที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ข้อมูลที่เป็นเชิงวัตถุ ศึกษานะครับแล้วทุกอย่างก็จะมาชนกันประกบกันตรงกันตรงกันนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับพื้นฐานจะต้องแน่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆเข้ามาสู่การใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ค่อยๆดูนะครับในแต่ละคลิปผมจะปูมาเรื่อยๆจนกระทั่งช่วงที่ มีการลองพัฒนาเครื่องมือก็จะไล่ให้เห็นทีละสเต็ปตั้งแต่เจออะไรพบอะไรนะครับค่อยๆไล่มาจนกระทั่งค่อยปรับเครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เจออะไรบ้าง กล้องกำลังสูงดูอะไรบ้าง จนไปถึงการใช้ค่า density ครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับในระยะเวลาการเดินทางมาเนี่ยนะครับ พระสมเด็จที่เราเก็บข้อมูลนะครับบอกได้เลยว่า ไม่ต่ำกว่า 3-4 พันองค์นะครับ แล้วการดูซ้ำ การวิเคราะห์ซ้ำเนี่ยถ้าหากนับเป็นจำนวนแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นจำนวนนะครับเกินหลักหมื่นนะครับองค์หนึ่งดีดู 3-4 รูปแบบนะอาจจะเป็นแสน จำนวนครั้งข้อมูลที่ทำนะครับ ต้องบอกว่า เมื่อเราทำเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเรามีข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์หลักฐานต่างๆอันนี้พูดไปหมดทุกคลิปแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์บอกไปหมดทุกคลิปแล้ว แล้วก็มีการหาวัตถุนะครับเข้ามาศึกษาเพื่อเปรียบเทียบโดยการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ในการเจาะในการระบุออกมานะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลนั้นเนี่ยมีระดับความน่าเชื่อถือมากที่สุดจนกระทั่งสู่การเสนอกระบวนการ ISO นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้ว่าเกิดขึ้นโดย ลอยๆนะครับ ก็ต้องอาศัย การสั่งสมกระบวนการต่างๆข้อมูลการจัดพิมพ์พระ ท่านดูได้เลยครับ ผู้ใดนะครับที่ศึกษาพระจนจำนวนมากเนี่ย จะเริ่มสามารถจำแนกพิมพ์ต่างๆได้ แม้ว่าจะเรียกชื่อไม่ถูกแต่สามารถบอกว่าได้อยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหน นั่นคือการศึกษาในจำนวนที่มากมันเหมือนการทำวิจัยครับ ทำจำนวนที่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษานะครับพระสมเด็จองค์หนึ่งเนี่ยที่จะมาสู่ความเป็นมาตรฐานได้ต้องไล่ ไปตั้งแต่พื้นฐานความรู้ทั้งหมดประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะครับกล้องที่เป็นกำลังน้อย10 20 30ก็ต้องดูได้ ต้องมองให้ออกว่าเป็นยังไงตาเปล่าก็สำคัญนะครับ ต้องดูตั้งแต่ผิวพรรณวรรณะเนื้อ พิมพ์ ต้องจัดได้ซึ่งดีเนี่ยในหนังสือท่านเตรียมประวายนะครับหลวงปู่คำเนี่ยก็มีหมดอันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับที่จะต้องได้ แล้วก็ไล่ไปทุกกระบวนการ แม้แต่รายละเอียดถามว่าพิมพ์สำคัญไหมก็สำคัญ มีแม่พิมพ์จึงมี พระเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะมีการทำเรื่องของ วัดแบบ3มิตินะครับในองค์พระ นะครับแล้วก็ อาจจะมีการเขียนนะครับระบบ AI ขึ้นมาด้วยไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับสำคัญ แต่ว่าทุกอย่างเป็นองค์ประกอบ ไม่ใช่ว่าเหมือนที่ผมพูดเสมอนะไม่ใช่ตาบอดคำช้าง จับเจอหางแล้วบอกเหมือนแส้ก็คือช้างเนี่ยนะครับไม่ใช่จับเจอขาช้างแล้วบอกเจอเสาก็คือช้าง แต่ว่าทุกอย่างมีองค์ประกอบหมดเป็น 5% บ้าง 2% บ้าง 10% บ้างนะครับและที่สำคัญคือเราได้ตัวอย่างที่มาตรฐานมาแล้วทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากนั้นเนี่ย พระที่เป็นตัวอย่างจากคนอื่นๆอีกที่มีความตรงกันสอดคล้องกัน นะครับเราก็นำมาเก็บเป็นข้อมูลซึ่งจะอยู่ในแต่ละคลิปจริงๆแล้วพระนะครับที่ เป็นของท่านอื่นๆเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเรามีการตรวจมากกว่าที่เห็นในคลิปแล้วเราก็มีเผยแพร่ให้เห็นในคลิปด้วย ใน300กว่าคลิปเนี่ยนะครับท่านจะเห็นพระจำนวนมากมายมากเลยครับที่มาจาก หลายๆท่าน ซึ่งมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่สอดคล้องนะครับโดยที่พระที่เป็นต้นแบบเราก็ต้องหาอย่างที่ผมเคยบอกครับ พระที่มีประวัติ20นะครับมีหลักฐานอ้างอิงมีแม่พิมพ์มีทุกอย่างนะครับรวมกันทั้งหมดมาเป็นต้นแบบแล้วก็ทำสู่การวิเคราะห์จากนั้นมีพระ จากแหล่งอื่นๆนะครับที่มีความน่าเชื่อถือเก็บสะสมแล้วก็มาตรวจแล้วก็หาสิ่งที่เป็นนัยยะสำคัญที่เหมือนกันงั้นทุกอย่างเป็นองค์ประกอบหมดครับ หลายท่านบอกว่า เรามีรับรองอายุไหมอายุก็ต้องมีกระบวนการรับรองอายุ ถ้า คนที่ตรวจสอบอยากจะรู้ เราก็เอาส่งไปตรวจได้ มันก็จะมีค่าใช้จ่ายมีระยะเวลาที่ต้องสูญเสียเพิ่มไปแค่นั้นเองครับแต่โดยเบื้องต้นเนี่ยเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะบอกได้ระดับหนึ่งละ จริงๆตั้งแต่ดูตาเปล่าเป็นต้นไปนะครับทุกอย่าง มีอยู่ในเกณฑ์การประเมินทั้งหมดนะครับในทุกมิติ ส่วนกล้อง จะบอกเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ไม่ละเอียดจะเอาละเอียดกว่าเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เป็น10 เท่ามันก็ได้ แต่มันก็ต้องไปหานัยยะสำคัญต้องมีตัวอย่างพระนะครับ จำนวนมากตรวจสอบจำนวนครั้งจำนวนมากเพื่อที่จะหาข้อสำคัญเฉพาะพระที่รับรองที่ท่านเห็นนะครับในออกบัตรเนี่ย เฉพาะเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ย ก็ต้อง7ค่าแล้วนะครับทำหลายครั้ง แยกจำนวนจุดต่างๆยังไม่นับก่อนที่เรานั้นที่เราจะเก็บข้อมูลอีก อันนี้นะครับคือ หลักที่เราจะไปสู่การ พิสูจน์อนุรักษ์พระสมเด็จแท้ๆเนี่ยนะครับ ที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องอาศัยทุกกระบวนการแล้วกระบวนการทั้งหมดได้ทำการถูกรับรองโดยมาตรฐาน ISO นั่นเอง ซึ่งพอเข้าสู่มาตรฐานเนี่ยนะครับบอกเลยว่าคำถามของกรรมการในการมาตรวจนะครับผมก็พูดทุกครั้งว่า ยากกว่าที่ทุกท่านถามอีกเขาต้องมาเช็คทุกกระบวนการ ต้องเปิดเผยทุกกระบวนการนะครับที่เขามาตรวจ แล้วเครื่องมือทั้งหมดต้องมีการคาลิเบตเราเจอธาตุนี้จริงหรือเปล่า เราก็ต้องที่ผมพูดในคลิปก่อนนะต้องเอาก้อนเงินมาทดสอบ ทุกอย่างนะครับต้องคาลิเบตเปรียบเทียบกับของที่ในโลกนี้ตรวจสอบได้เพราะฉะนั้น การได้มาตรฐานมามันจึงไม่ง่ายและทำไมสากลถึงยอมรับ คนที่มีความรู้มีความเข้าใจนะครับ พอฟังปุ๊บถึงจะเข้าใจมันต้องลองทำครับ ไม่ง่ายครับไปท่านไปถามบริษัทที่เขาได้มาตรฐาน ISO นะครับต่างๆถามเลยครับว่าง่ายหรือไม่นะครับ แล้วต้องถามคนที่รู้จริงๆด้วยนะครับไปถามคนที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ครับ บางคนบอกแค่เอกสารอันนั้นเรียกว่าคนที่ไม่รู้จริงๆเพราะว่ามันต้องมาตรวจทุกกระบวนการและเอกสารต้องควบคุมกระบวนการทีนึงด้วย แล้วต้องเดินตามกระบวนการด้วยนะครับนี่คือ สิ่งที่ ทำให้มันเป็นการยอมรับในสากล นะครับแล้วก็ต้องมี ฐานข้อมูลอีกจำนวนมากครับนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับที่พูดคุยนะเพราะว่าเป็นคำถามที่เจอมาในทุกๆคลิปผมก็จะตอบก่อนนะครับในช่วง 5-10 นาทีแรกนะครับเดี๋ยวเราไปชมพระกันครับเวลาเราได้ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจากบ่อน้ำมนต์ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นพระจาก ผู้ใหญ่ที่เก่าเก็บรักษาก็ดีนะครับหลายท่านบางทีก็ไม่ได้มีองค์ความรู้ด้านพระ เราก็ไม่เป็นองค์ประกอบ หรือไม่ว่าจะเป็นพระที่ <coughs> มีหลักฐานครบทั้งหมดอย่างสุมาสมบัติสามแผ่นดินก็ดี นะครับอย่างพระของพี่อ้อยก็ดี ปู่เล็กก็ดีนะครับอีกหลายๆท่านนะครับ ที่เราได้พบได้คุยมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ผมเวลาใช้ผมอ้างอิงผมก็ต้องพูดนะอันนี้มันหลักการทำวิจัยนะเพราะว่าผมก็ ทำวิจัยนะครับ ทั้งหมดนะครับมีความสำคัญ เป็นทุกองค์ประกอบที่ทิ้งไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับทุกข้อมูลที่ได้มาเนี่ยถ้าท่านติดตามมาตั้งแต่1ไปจน300กว่ามาแล้วเนี่ยนะครับเวลาผมมาอธิบายหรือบรรยายต่อเนี่ยจะสามารถต่อเนื่องได้ แต่หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับแนะนำให้ทยอยกลับไปดูคลิปก่อนๆนะครับจะเป็นการปูมาเรื่อยๆครับ งั้นถ้าดูไล่ step มาตั้งแต่ EP 1 2 3เนี่ย มันจะเรียงค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มผมจะพูดบางทีคลิปที่50คลิปที่100ผมจะพูดนะครับว่า จะเป็นการเพิ่มความรู้ไปเรื่อยๆเหมือนไล่บทครับบทที่1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นยิ่งไปดูคลิปท้ายๆท้ายๆเท่าไหร่เนี่ยจะเป็นการสรุปประมวลละ การที่จะมาให้รายละเอียดเนี่ยนะครับจะไม่เยอะละ ท่านเพราะถือว่าได้เรียนรู้กันมาแล้วนะครับแล้วก็ ยกเว้นว่าจะมีเนื้อหาพิเศษจริงๆเราก็จะมาเพิ่มเติมให้เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับ พระสมเด็จองค์ที่ท่านเห็นนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์เจดีโยนะครับเห็นไหมครับ นะครับองค์พระก็จะเอียงนะครับแล้วก็ ซุ้มเนี่ยนะครับโยนะครับ เอียงไปทางซ้ายนะครับผิวนะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูครับ บางคนบอกจะผิดพิมพ์หรือเปล่าถ้าดูพิมพ์เจดีเป็นก็จะรู้ว่าอะไรครับ เห็นไหมครับเราก็ต้องศึกษาทั้งหมดนะครับ ว่าไม่มีชายจีวรนะครับเข่าเนี่ยเป็นลักษณะหมอนะครับแล้วก็มนนะครับทั้งสองข้าง ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ลักษณะมีการยกขึ้นด้วยนะครับ พิมพ์นี้เนี่ยเป็นลักษณะการแกะพิมพ์ที่เป็น ต้นแบบนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของแม่พิมพ์ไม้นะครับ ที่ก่อนหน้านั้นแต่ว่าเนื้อได้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับ แล้วก็ ใช้เนี่ยเป็นลักษณะของปี 2408 แล้วล่ะเพราะว่า เนื้อเนี่ยในเนี่ยมีความหนึกแกร่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ นะครับเราสามารถดู ให้เห็นได้ครับ นะครับ องค์นี้นะครับไม่ได้ใช้นะครับ เพราะถ้าใช้เนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยจะหนึกนุ่มเลยนะครับ นี่นะ ครับเป็นลักษณะผงเกสร ปกตินะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหนังสือพระทั่วไปก็มักจะ ชอบเนื้อนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นลักษณะของ ผิวเนี่ยเราจะเห็นลักษณะเหมือนสังขยานะครับ ด้านข้างนะครับ มีรอยแตกชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นี่แค่เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นอันนี้คือตาเปล่าเนี่ยต้องดูก่อนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ และผิวนะครับจริงๆเนี่ยถ้าได้ผ่านการใช้เนี่ยองค์นี้จะหนึกนุ่มเลยครับ นะครับ ลักษณะเนี่ยอันนี้โยทั้งองค์นะครับ แต่คุณสมบัติหนึ่งคือฐานล่างเนี่ยนะครับ ที่เป็นฐานเขียงเนี่ยจะต้องเป็นไงครับ มุมเนี่ย ทะแยงทั้งสองด้านนะครับ เห็นไหมครับเฉียงทั้งสองข้างนะครับ ขึ้นไป เกรดเอียงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเวลาเราพบ พิมพ์เจดีโยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราดูที่ทดลองพิมพ์ครับ เห็นไหมครับ ถ้าพิมพ์ด้านขวามือเนี่ยนะครับเป็นลักษณะที่ ใช้แม่พิมพ์หินแล้วครับนี่เราดูก็รู้ครับเนี่ยลักษณะแม่พิมพ์หินกดลงมาเห็นไหมครับ จะลึกนิดหน่อยนะครับแล้วพระเนี่ยโดยลักษณะเนี่ย เราจะพบได้ว่า พิมพ์ทางด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะต้นแบบ นะครับมีการแกะมาก่อน ด้านขวาเนี่ยเป็นลักษณะของแม่พิมพ์หินนะครับแล้วก็ การแกะจึงมีความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็ ใบหน้ากลมเกศเรียวแหลมนะครับโย ซุ้มนะครับก็เป็นลักษณะซุ้มผ่าหวายค่อนข้างจะหนาด้วยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเนื้อหนึกหดยุบอันนี้คือเนื้อพระที่พัฒนามาหลัง2408แล้วนะครับ กดลักษณะแม่พิมพ์หินเนี่ยเห็นไหมฮะแล้วค่อยตัดนะครับ พระโดยหลักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นพระประธานวัดระฆังดูสังคตินะครับเพราะว่าจะมีพิมพ์เจดีย์ที่ไม่โยออกมาเนี่ยซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ลักษณะเนี่ยนะครับจะค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับซึ่งมีเยอะนะครับ นี่ก็คือปกตินะครับ ก็ไม่มีชายจีวรนะครับเข่าก็ยังเช่นเดียวนะครับ เข่ามนโค้งสองด้านนะครับแล้วก็ ลักษณะของแข้งสันลายเส้นนะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยดูองค์ประกอบอื่นๆนะครับคราวนี้เราดูองค์ที่เป็น แกะมาก่อนลักษณะของแม่พิมพ์ไม้นะครับ นี่นะครับ ที่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์ไม้นะครับ เห็นไหมครับ ด้วยเนื้อเนี่ยผงเกสรด้วยเราก็จะเห็นได้ว่ามีลักษณะของ ความฟูนะครับ เห็นไหมครับคราวนี้เนื้อแต่ละเนื้อนะครับไม่เหมือนกันนะครับ เนื้ออย่างนี้แล้วก็มีความหดเนี่ยมีอยู่ในตัวนะครับ แต่ท่านจะเห็นนะครับ ว่าลักษณะความหนึกที่อยู่ในผิวเนี่ยดูจากซุ้มเนี่ยนะเนื้อในจริงก็ขาวนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยเป็นผิวลักษณะผงเกสรนะครับ อยู่ที่ผิวเราจะเจอแบบนี้เยอะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ฐานเขียงนะครับ ฐานบัวฐานแข้งสิงนะครับโย้หมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับ ใกล้ๆ ที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่เราดูลักษณะเหมือนดูตาเปล่านะครับ ผมพยายามจะเห็นธรรมชาตินะครับ เวลาเราดูพระใหม่โรงงานทำนะครับ มันดูต่างกันเลยครับดูชัดเจนนะครับดูมุมนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ดูที่ผิวด้วยนะครับ นี่ถ้าเทียบขนาดก็ประมาณ 3x ครับ ถ้า 10x เราจะเห็นแบบไหน นะครับก็จริงๆคือต้องใช้ทุกทักษะนะครับ ใช้ทุกทักษะ ถ้าเรามองผ่านกล้องนะครับ นะครับ เราก็จะเห็นหลายๆอย่างนะครับธรรมชาติครับ นะครับ ทีหนึ่งนะ เห็นไหมครับ นุ่มเลยนะฮะ เวลาดูกล้องสูงก็จะอีกแบบหนึ่งครับกล้องขยายสูง อันนี้ลักษณะ ผงเกสรนะที่เป็นผิวมวลสารนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ลักษณะนุ่มฟูนะครับ นะครับให้เห็นนะครับ คราวนี้มาดูองค์นี้บ้างครับ เห็นไหมครับ ที่เคยดูแล้วนี่ก็จะเป็น ผิวในคนละแบบนะครับนี่เป็นลักษณะเนื้อปูนหนึกแกร่งนะครับแล้วก็ มีลักษณะของการผสมกลุ่มข้าวกล้วยด้วยเนื้อเนี่ยจะออกขาวใสด้วยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้คือลักษณะแม่พิมพ์หินแล้วอย่างที่เราบอกนะครับ ว่าเราได้ชม ทดลองพิมพ์ไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ มีการหดหรือซุ้มเกตนะครับเรียวแรมนะครับกลุ่มพระกลุ่มนี้นะครับเนี่ย ปกตินะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับและเป็นกลุ่มพิมพ์หลวงวิจารณ์เนี่ย ฐานเขียงนะครับด้านซ้ายของพระมักจะสอบตรงนะครับ นี่ไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเราเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องรู้นะครับคุณจะต้องดูเทียบกันนะครับ นี่เป็นกลุ่มเนื้อปูนนะครับเห็นไหม สอบตรงนะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับมีชายจีวร แล้วก็ต้องแยกแยะ ทุกอย่างศิลปะนะครับเนี่ยกลุ่มนี้เราเห็นเลยครับเนี่ยร่องสังคตินะครับเนี่ย นะครับ ชัดเจนนะครับแล้วก็มี ขอบจีวรนะครับเข้าไปที่ ช่องแขนด้านขวาองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีพระที่เป็นเนื้อดำด้วย ที่เป็นพิมพ์เจดีโยเห็นไหมครับ ในลักษณะเดียวกันนะครับ ที่มีการมาแกะมาทำทีหลังละ นะครับ แล้วก็สององค์นี้อยู่ในแม่พิมพ์เดียวกันด้วยนะครับดูที่เกศ เห็นไหมครับ ต่างเนื้อนะครับ ก็ เป็นลักษณะที่เราพบนะครับ ที่เหลือก็อาจจะมี ผงคราบต่างๆที่อุดตันนะครับก็ว่ากันไปนะครับ อยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับ ชุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นพระที่มีถ้าเราอนุรักษ์เราก็ต้องศึกษาหมดครับเราไม่ได้ดูแต่พระพิมพ์ใหญ่นะครับ เจดีย์นะครับมีทุกแบบนะครับ นี่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกันนะครับกลุ่มพิมพ์เดียวกัน มาจากคนละที่หมดนะครับ3องค์นี้นะครับ แล้วก็ต้องมาเก็บข้อมูลครับนี่คือสำคัญครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมีองค์ประกอบมีวิธีคิดนะครับ การทดสอบองค์ประกอบของแร่เหล็กที่มีอยู่ในองค์พระก็สำคัญครับ เบาๆล้มไปไหม นะครับ องค์นี้ได้ ต่อนะครับ องค์ที่เป็นเนื้อดำเนี่ยนะครับไม่ต้องพูดถึงครับนี้ได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วครับ นะครับเป็นคุณสมบัติเฉพาะเลยนะครับ ตรงนี้บ้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะนิ่ง อ่อนบ้างเยอะบ้างนะครับเราก็ต้อง ดูองค์ประกอบกันไปนะครับ นี่ไม่เจอเลยนะครับ ได้ด้านนี้นะครับ ก็ต้องพยายามหาครับ นะครับ เพราะว่าเราดูจริงๆเนี่ยเราดูเนี่ยเราส่องดูตั้งแต่ แรกแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องดูครับเนี่ย ถ้าดูตาเปล่านะครับ ดูเนื้อเห็นไหมครับเนี่ยเวลาดูกล้อง หนึกเห็นไหมครับ เราดูแบบนี้นะครับเราก็เห็น มีความหนึก ต้องดูได้นะครับ ลักษณะผิวมันวาวนะครับหนึกนุ่ม แต่ว่าเป็นลักษณะปูนนะครับเพื่อเลยเรียกว่าหนึกแกร่งนะครับเนื้อเนี่ยจะดูหนึกใสด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เนื้อดำเนื้อดำเนี่ยเราจะมี ดำที่เปรียบเทียบนะครับกับพระที่มีกรุบางขุนพรหมด้วยครับ นะครับเดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบนะครับ คราวนี้เราลองดูกล้องกำลังสูงบ้างครับ ครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ เวลาเราดูนะครับเราเห็นได้ว่าเนื้อนะครับมีลักษณะหนึกนุ่มนะครับ เวลานี้ก็คือผงเกสรครับซึ่งเห็นแล้วเนี่ยเราจะบอกได้ว่า ไม่ได้เป็นผงแบบลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะที่มี อะไรครับ มีลักษณะเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เคลือบนะครับ เป็นลักษณะเหมือนทั้งกลุ่มทั้งน้ำมันตังอิ๋วก็ดีนะครับกลุ่มน้ำอ้อยเคี่ยวแล้วก็กลุ่ม ผงเกสรนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ นะครับ เวลาเราเห็นนะครับตอนเราดูตาเปล่านั่นก็อีกแบบหนึ่งนะครับพอเราดูกล้องกำลังสูงอีกแบบหนึ่งนะครับเราพบว่าเนี่ยคือกลุ่มที่เคลือบที่ผิวนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นี่เป็นลักษณะอะไรครับ ผิวในนะครับเป็นเนื้อปูนนะครับ ที่มีลักษณะหนึกแกร่งด้วยนะครับนั่นคือความผสมผสานกันที่ลงตัวนะครับ นี่พระกำแพงซุ้มกอนะผงถ่านอันนี้ ต้องดูว่าจุดนี้ใช่ ผงทองหรือเปล่านะครับนี่เราก็ต้องมาดูครับเห็นไหมครับ นะครับใช่เล็กๆเนี่ยนะครับนี่นะครับจุดเล็กๆเนี่ย นะครับได้อยู่นะครับ นี่ก็ใช่อยู่นะครับ อันนี้ใช่นะครับ เห็นไหมครับ ผิวนะนี่ก็ต้องดูทั้งหมดนะครับศึกษาเนี่ยลักษณะของ กลุ่มที่เป็นแคลไซต์ความมันวาวเนี่ยมันก็มีขึ้นมาที่ผิว เราดูภายนอกเมื่อกี้เราดูนะครับ ลักษณะผิวนี่แห้งมากเลยนะครับ แห้งมากนะครับ แต่วันนี้เราก็เจอลักษณะที่ มีลักษณะความหนึบอยู่ข้างในนะครับ ลักษณะมันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นผงเกสรนะครับ ที่ถูกเคลือบนะเป็นลักษณะของทั้งน้ำมันตังอิ้วและน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ยนะครับ ก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ย จุดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเราเห็นการรวมกลุ่มที่มีความหนึบนะครับ ด้านในถ้าขาวไปเลยอาจจะเป็นผิว แต่ถ้าเป็นก้อนๆก็อาจจะเป็น กลุ่มผงวิเศษนะครับ เป็นกลุ่มผงวิเศษนะครับผงวิเศษทั้ง5นะครับ ตรงนี้ก็จะชัดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นก้อนนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะลึกๆเนี่ยนะครับที่อยู่กับทองเนี่ย นั่นคือเป็นกลุ่มหินเขียวนะครับ น้อยมากนะครับ เราก็ต้องดูครับ นะครับ โอ้นี่สุดจริงๆนะครับ ผมเห็นไม่รู้ว่าในกล้องจะชัดหรือเปล่านะครับ เป็นลักษณะของหินเขียวนะครับ ซูมออกนะครับ ด้านหลังครับ ส่วนแร่เหล็กเนี่ยเรามีพบที่แม่เหล็กดูดได้นะครับกำลังสูงส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นที่ผิวเราก็ยังไม่ได้เห็นมากครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มพระกำแพงครับซุ้มก่อนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะอยู่กับผงทองนะครับ แล้วก็กำแพงเนื้อในนะจะเห็นได้ว่า มีลักษณะความหนึบอยู่นะครับ ที่ผิวนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูต้องดูทุกแบบนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มเนื้อแบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะเจอเนี่ยลักษณะ กลุ่มที่จะเห็นเป็นแคลไซต์จริงๆเป็นลักษณะมันวาวบางๆเนี่ยเคลือบอยู่นะครับ จะไม่ได้เห็นเป็น ก้อนนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละเนื้อนะครับ เพราะเคลือบอยู่วันนี้องค์นี้เนี่ยถ้าจะล้าง ก็น่าจะยากนะครับ น่าจะยากต้องระดับน้ำส้มสายชูนะครับ กับองค์นี้นะครับ นี่เนื้อลักษณะหนึกดูข้าวกล้วยเลยนะครับ รอยหดเหี่ยวนะครับ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูค่อยๆดูนะครับ ผงวิเศษนะครับ เห็นไหม สังคตินะครับ หินเขียวนะครับ เมื่อกี้เราดูไม่เห็นนะครับ เนื้อไหมครับ นุ่ม ใสนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเยอะๆกลุ่มเนื้อเนี่ยจะเหมือนกับพื้นหินอ่อนเลยครับ เราเห็นลักษณะความมันวาวอยู่นะครับ นี่ก็เป็นแร่โลหะนะครับที่มี นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเนี่ยต้องดู ทุกแบบนะครับแต่หากเราชินตาในกลุ่มที่เราดูกล้องกำลังสูงแล้วเนี่ย แล้วก็ดูตาเปล่าแล้วเนี่ย แล้วก็ดูกล้อง 10x 30x แล้วเนี่ย พอท่านดูจนเยอะๆเข้าเกิดทักษะครับ เวลาไปดูข้างนอกดูด้วยตาเปล่าเราจะรู้เลยว่าถ้าดูกล้องกำลังสูงเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดเป็นทักษะนะครับ ในพระกำแพงซุ้มกออยู่ข้างในนี้นะครับ ก่อนทำการจะตรวจพระนะครับนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับนี่คือก้อนเงินนะครับ 99.99 นะครับที่ไปตรวจที่ใดก็ตามนะครับ ก็จะได้เท่ากันหมดทั่วโลกนะครับนี่คือตัวที่จะเป็นมาตรฐานซึ่งตัวนี้ เราก็ต้องเอาไปสอบเทียบก่อนครับหน่วยงานในด้านของโลหะนะครับรับรองมาแล้วนะครับว่า เป็นเงินนะครับ 99.99 นะครับ เพราะฉะนั้นในก่อนใช้นะครับเราก็ต้องตรวจสอบดูก่อนครับว่าได้หรือไม่นะครับ ค่าขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ silver 99.99 คือก้อนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยี่ห้อใดก็ตามนะครับ ถ้าเป็นลักษณะ X-ray fluorescence หรือสแกนได้ เวลาไปตรวจก็ต้องได้ค่านี้ครับนี่คือเรียกว่าความเป็นสากลนะครับเดี๋ยวบางท่านไม่เข้าใจ มันจะต้องมีตัวที่เทียบก่อนจึงจะไปตรวจตัวอื่นได้ เช่นเดียวกับพระครับจะต้องมีจุดตั้งต้นก่อนแล้วก็จะต้องมีจำนวนข้อมูลที่วิเคราะห์ มาจนแน่ชัดแล้วนะครับว่าจะต้องเจออะไรบ้างเป็นองค์ประกอบจึงจะไปตรวจอย่างอื่นต่อ การตรวจอายุก็เช่นเดียวกันครับเราก็จะต้องมี ต้นแบบที่ไม่ว่าที่ใดตรวจก็ตามเช่นได้200ปี300ปีแล้วตัว200ปีเนี่ยมันต้องยืนยันด้วยว่าใช่ แล้วจึงจะมาอ้างอิงของเราว่าเราก็ตรวจได้เท่ากันนะครับฉะนั้นตัวก้อนเงินก้อนนี้นะครับจะเป็นตัวที่ นะครับจะต้องนำไปให้กับสถาบัน ทางภาครัฐก็ดีนะครับสถาบันในต่างประเทศก็ดีนะครับตรวจมาเหมือนกันครับว่าคือได้เท่านี้ 99.99 เราเอามาใช้เราถึงได้รู้ว่าโอเค เมื่อค่าตั้งต้นคาลิเบตแล้วใช่นะครับเราจึงปรับไปสู่โหมดอื่นนะครับ เพื่อที่จะตรวจพระสมเด็จนะครับซึ่งเป็นค่าที่เราพัฒนาขึ้นมานะครับแต่จากฐานข้อมูลของตัวนี้ซึ่งอย่างที่บอกครับเราก็ต้องทำไงครับคาลิเบตด้วยก้อนเงินก่อนเห็นไหมครับ ซึ่งอันเนี้ย ไปได้ทั่วโลกนะครับเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเฉพาะยี่ห้อด้วยแต่พอถึงจุดที่เราพัฒนา นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งของเครื่องมือครับที่เราจะต้องมาวิเคราะห์ต่อนะครับเพราะฉะนั้น ท่านไปที่ไหนนะครับเครื่องจะต้องมีการคาลิเบตด้วยนะครับ อันนี้คือมาตรฐานที่ตัว ISO เนี่ยกำหนดมานะครับ โดยการวิเคราะห์นะครับเราก็จะกรองครับนะครับเพื่อให้เหลือสัดส่วนที่สำคัญอย่างเงี้ยเราพบซิลิคอน 51% นะครับแคลเซียม 08 สแกนเดียมนะครับ 8.2 เหล็กอยู่แค่ 0.29 เองครับในจุดนี้แล้วเราก็แม่เหล็กดูดได้เพราะฉะนั้นค่าเหล็กเนี่ยเราจะมีเก็บเอาไว้นะครับเนี่ยเราก็พบธาตุอื่นครับสตรอนเซียม โมลิบดีนัม copper นะครับมีเยอะนะครับ อันนี้เป็นธาตุที่บางส่วนก็เป็นองค์ประกอบดิน อยู่ในกลุ่มดินนะครับที่มีผสมนะครับ ดิน7ป่า7โป่ง7ท่า7สระแม้แต่ในปูนเปลือกหอยก็มีนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นซิลิคอนสูงหน่อยหรือรู้ตามผิวครับกลุ่มที่เป็นผงเกสรต่างๆนะครับ ครับ เวลาเราดูนะครับอย่างที่บอกครับว่าทุกองค์ประกอบนะครับมีความสำคัญนะครับ ในหลายเรื่องนะครับที่ทำมา300กว่าคลิปเนี่ยนะครับจะเป็นมุมที่ท่านจะศึกษาและเป็น เรื่องราวที่เสริมนะครับทำให้เวลาดูพระเนี่ยเราได้มุมนั้นมุมนี้องค์ความรู้ครับเรื่องพิมพ์ด้วยเรื่องมวลสารด้วยนะครับต้องดูเพราะบางทีบางท่านถนัดเฉพาะบางเนื้อแล้วก็บอกเนื้ออื่นมันไม่ใช่ แต่ในเชิงอนุรักษ์นะครับก็ต้องใช้หมดนะครับต้องใช้หมดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับในคลิปถัดไปนะครับผมยังค้างเรื่องของ นะครับ top คลิปนะครับอันดับ 1-5 เนี่ยอันดับ 5 4 3 ไปแล้วนะในคลิปหน้าเราจะให้ดูอันดับ 2 อันดับ 1 แล้วก็จะมีคลิปเรื่องอื่นเสริมเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอย่าลืมนะคือว่า ศึกษาพระสมเด็จแล้วนะครับอย่าลืมศึกษาธรรมะของพระเจ้าโตด้วยนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับที่ จะทำให้เรานะครับเป็นผู้อนุรักษ์พระสมเด็จอย่างแท้จริงครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ